สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาไปที่ Ports O' Call Village ในเมือง San Pedro นะคะ ที่เป็นแหล่งขายซีฟู้ดนะคะ ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะในย่านนี้แล้วก็อยู่ใกล้ลองบีชด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
My love, what where is it? What they call?
Ports, Ports of Call in San Pedro.
What they have?
They have fish markets. You talked about fish markets, restaurants.
Fish market.
They got uh, tours of the marina and back.
เอ่อ Marina and Bay อ่าที่นี่นะคะทุกคน in in เอ่อ Long Beach Long Beach City right?
No, I said San Pedro.
อ่าเดี๋ยวจะลง
Across the bridge.
อ่าฮะ but but near Long Beach, right?
Next door.
Fish Market นะคะทุกคนที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูร้านข้างๆค่ะดูว่าเขาขายอะไร แล้วก็มันจะมีตลาดขายปลาแล้วก็ซีฟู้ดเต็มเลยนะคะทุกคน ที่นี่จะเป็น port ใหญ่ค่ะ
Oh, look at the lineup to get it.
เดี๋ยวไปดูรอบๆกันนะคะ
This is to get in the fish market. You want to eat here? I don't know if they have sit down.
Uh, we can
Let's walk around.
yes.
This looks like it take an hour to get in.
โอ้ ทุกคนอันนี้เป็นร้านอ่า famous, this one famous
Yes.
restaurant เราจะมาทานที่ร้านนี้นะคะ แล้วคนมาต่อคิวเยอะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน ดูนะคะ โอ้ โอ้แดต่อคิวยาวถึงนู่นเลย โอ้ my god อันนี้จะเป็นเมนู
The menu.
Yes. ทุกคน แถว
God, they tore everything
เข้ายาวมากมากเลยค่ะ คนมาที่นี่เยอะมากเลยค่ะ เพื่อที่อ่ารอ What time they open เนี่ย Open already
See, all this, they tore everything else out. These be shops and everything here.
อ่าร้านเปิดสิบโมงนะคะทุกคนอ่าเพื่อที่จะเข้าไปข้างในนะ
Used to be restaurants and shops and
They have
boat rides.
they have many thing inside, right?
They tore it all out. They're redeveloping it.
ดูนะคะ จากข้างหลังนะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนใจจากจากร้านนู้นนะคะ Fish Market เราเลยเดินมาอีกอ่าฝั่งตรงข้ามอีกอีกอีกด้านหนึ่งนะคะ
ไอศครีม
เพราะว่าแถวคิวยาวรอนานมากๆ คิดว่าน่าจะหลายชั่วโมงเลยค่ะกว่าจะได้กิน ก็เลยเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะหาดูร้าน อื่นๆที่คิวไม่ยาวมากนะคะ แล้วก็เดินดูรอบๆบริเวณข้างๆค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนชาวเม็กซิกันนะคะ ที่มาที่โซนนี้นะคะทุกคน คนจะเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูอาหารค่ะ
เป็นเมนูนะคะ อ่าคือเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้เราเอ่อแฟนบอกว่า แถวมันยาวมากเลยเปลี่ยนใจนะคะเดินไปเดินรอบๆเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านอื่นกันนะคะทุกคน คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน แนวตลาดปลาซีฟู้ดนะคะทุกคน ฝั่งนี้คนก็ยังเยอะอยู่ดีนะ ทุกคนวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็เลยเยอะ เราไม่ได้มาวันธรรมดาไง เออ ร้านก็เลยเยอะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านอ่าเป็นตลาดอ่า fish market นะคะ ทุกคนจะเป็นซีฟู้ด What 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 name is this one? Crustycrab crustycrab นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราใกล้ได้เข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ ฟ้าวันนี้เปิดนะคะทุกคน เมืองเราอ่ะจะหนาว นี่นะคะ ชื่อร้านนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะทุกคน
First time eating down here, and I never ate down here. And I'm like,
Surprise you.
yeah, I'm well, not just that I work here, I'm a local myself, and I live up the street.
Uh, oh, you still haven't eaten here.
<laughs> No.
โอ้ too big.
Yeah.
โอเคค่ะทุกคน
How you doing?
เราเข้าได้เข้ามาแล้วนะ You see here?
No, it's on the one on the one on the
Oh, over there. Yeah. อ่าที่นี่จะแยกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วน custom แล้วก็ส่วนอ่า fast นี่คือเลือกตามเมนูที่เขามีให้นะคะทุกคน custom นี่คือเลือกอาหารสดข้างในนะ นี่จะเห็นเป็นอาหารสดข้างในค่ะ
And uh,
อาหารทะเลสดนะ ให้เราเลือก แล้วก็เขาก็ทำตามเมนูที่เราบอก ตรงจุดนี้นะคะ จะเป็นแบบแนวสั่งแบบ fast food order นะคะ ซึ่งจะเป็นเมนูที่ อ่าเขาเตรียมไว้อยู่ข้างหน้านะคะทุกคน นะคะ ตาม ออเดอร์ที่เราสั่งเลย รอนานมากค่ะทุกคนหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะ ที่ร้านนี้นะคะทุกคนชื่อว่าร้าน โน่นโน่นโน่นเลยร้านโน่นเลยนะคะ Glass Crab ซึ่งอันนี้สั้นกว่าร้านอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ ทุกคนก็คือแบบ custom เราเป็นเลือกแบบ custom คือสามารถเลือกเมนูอาหารซีฟู้ดได้แล้วก็ให้เขาทำนะคะ ค่ะถึงคิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารสดกันค่ะ
Uh, uh,
Oyster.
did you want to try the ceviche too?
No. I
But she wants the side of oysters.
Okay, so they're two twenty-five each. How many did you want?
How many do you want?
Um five.
Three? You want that many?
Uh you want try with me or not?
I'm not going to try oysters.
Yeah, just three.
Three?
Yeah.
And uh, you want to get the number three, the lobster dish?
อันนี้ราคานะคะ
Uh, n- number three, the combo plate?
Yeah, but is that the lobster tail?
อันนี้จะ เป็น
No, no, no. Number three doesn't have a lobster tail.
crab blue crab อันนี้เป็น
It's just fish and shrimp.
baby octopus.
You could add lobster onto it, but it doesn't come with it.
Do you, is there a lobster plate then?
None of them come with lobster besides like
Yeah, it's alright.
Okay, that should be it.
โซนนี้ก็จะเป็นปลาที่เขาหั่นแล้วนะคะ แล้วก็เป็นหอย อันนี้เป็นสัญญาณนะคะ ถ้าถึงคิวแล้วเขาสัญญาณจะดังขึ้นนะคะ ว่าให้ไปรับของนะคะ อันนี้เป็น oyster นะคะ เราอยากลอง oyster ที่นี่นะ
No, okay. Thank you.
ทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งแล้วนะคะ รอนานมากเลยค่ะ เมื่อกี้เอ่อเข้าไปสั่งใช่ไหม เดี๋ยวขอเช็ดมือก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ นี่นะคะ เราสั่ง oyster มาลองนะคะ สั่งมาไม่เยอะ แค่ลอง นี่นะคะทุกคน ถ้าเขาทำเสร็จแล้วนะคะ ที่เราไปสั่งเมื่อกี้นะ ที่เราไปเลือกอาหารสดนะคะ แล้วก็เลือกเมนูที่สามนะคะ แล้วก็ถ้าเขาเสร็จแล้วอันนี้มันจะดังขึ้นมานะคะ เราก็ไปรับที่ตรงจุดนู้นค่ะ
Napkin.
เฮ้ย
Want to wash your hands?
Yeah.
I guess it's ready, okay.
โอ้ย I I go with you too.
Okay.
ตอนนี้
Why don't you stay here?
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นะคะ
That's it?
Together, right?
Yeah.
Oh yeah yeah this one. อันนี้นะคะเป็นเมนูของเรานะ
Okay, is that it? That's everything?
สองอย่าง yeah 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 yeah
Okay. Thank you.
Thank you. Let me see inside. Can I say? Yeah. เราได้อาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินกันค่ะ เราไปดูอาหารของเรานะคะ ทุกคนอาหารเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะคะ เมื่อกี้ที่ทำก็คือเขาจะ mix ไปด้วยกันเลย นี่ค่ะ คืออาหารของเรานะคะ
Not such a thing.
ก็มี oyster สามตัวน้อยๆนะคะนึกถึงเมืองไทยเลย oyster ชิ้นใหญ่มากเขามีขนมปังนะคะ ทุกคนแล้วนี่ค่ะ เมื่อกี้ที่สั่งมี squid นะคะ แล้วก็มีกุ้ง มีอ่าปูนะคะ ปู ก็ mix รวมกันเป็น
That's a lot of food.
combo นะคะ ตามที่เราสั่งเลยค่ะ เราอยากได้อยากกินอะไรก็ให้เขาทำให้นะคะ
Right?
มากินกันค่ะเหรอจานใหญ่มากนะทุกคนเห็นแบบเนี้ย
Just throw it all together.
ว้าว
Oh, give you a lot of shrimp.
หอย You don't want to try ใช่ไหม
No. I don't get stomach ache, man. The squid's pretty good, isn't it?
บัว
This is real good.
Oyster ค่ะ อืม อืม
It's pretty good, isn't it? I wonder why they're so busy. You should like it this way.
ซีฟู้ดเนี่ย
This is like something you get in Thailand, isn't it? Huh?
อืม
Yes.
ฮะ
This is like something you would get in Thailand.
It's different. You can get more more than อืม ก็มันจะเป็นสไตล์ผัดผัดเค็มๆอ่ะทุกคน ผัดเนยๆอะค่ะ
Mm, crab meat. Crab meat's pretty good.
ก็เขาก็จะผัดผัดใส่พริก มีพริกนะคะ พริกอ่า แล้วก็มันฝรั่งนะ ก็มีอ่าเราสั่งเมนูที่สามนะ จะเป็นกุ้ง ก็จะมีขนมปังมาให้ มีปลากับกุ้งนะคะ เมนูที่สามที่เราสั่งมีปลากับกุ้ง แล้วเราก็เลือกปลาหมึกนะคะ ก็เราเลือกปลาหมึกเพิ่มเนาะ แล้วก็ เอ่อ crab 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 เนื้อปูนะคะ มาเพิ่มนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบแนว combo ตามที่เราเลือก เพราะว่ามันไม่มีอยู่ในเมนูอ่าแบบ fast แบบ fast อ่าเข้าแถวเร็วนะคะ ก็จะเป็นสมมติถ้าเลือกแบบ fast นะคะ ก็จะเป็นเมนูให้ให้เลือกเลยว่ามีอันไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็คือจะจะได้ตามเมนูนั้นเลย ไม่สามารถเลือกอ่าซีฟู้ดได้ แต่ว่าสมมติถ้าเราเข้าไปอ่าเลือกแบบอ่า custom นะคะ custom ก็คือเราสามารถที่จะเลือกซีฟู้ดที่เราต้องการกินได้อะค่ะ แล้วก็ให้เขาทำให้นะคะทุกคนเดี๋ยวมากินกันค่ะ มันก็จะออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะ ก็รสชาติใช้ได้นะ รสชาติโอเค
Bring your water. You said you brought your water.
Yeah, I have I have my water. They have fish. ก็เนี่ยนะคะ ก็จะมีปลานะคะ ก็จะมีปลา ปลาหมึก แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นปูนะคะ crab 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 ก็คือชั่งตามน้ำหนักที่เราออเดอร์เลยค่ะ How much for all?
Forty-eight dollars.
forty-eightดอลลาร์นะคะ ทั้งหมดทั้งหมด all include this one too.
Yeah.
forty-eightดอลลาร์นะคะ ทั้งหมดที่เราเราเราอ่าออเดอร์มานะทุกคน เราไม่ได้แบบสั่งเยอะนะ ก็เดี๋ยวคำนวณเป็นเงินไทยให้ค่ะ เขาก็จะผัดนะคะ ผัดแบบเป็นซอส ซอสเผ็ดนะคะ ก็ใส่หอมใส่
Does it remind you of Thailand?
พริกนะคะ What
Yeah.
if you go same like this, right? You you can tell we have many menu for cook you know
Yeah.
So you can select same like this,
Yeah.
select fish, select crab. So we have menu for do many thing menu for do in not not only just fry same like this mix together. We don't have only this one. We have many kind of menu.
Yeah.
Up to you want to uh, them for cooking for us. Yes, we have fresh market too, but I think expensive more than this one and uh
Yeah, it's expensive, but lobster tail are like eighty bucks.
and but but food um, variety variety menu you know have several menu more than this one. This one just fry you know and grill,
Yeah.
not several.
ผัดมันผัดในแบบซอสเผ็ดอะทุกคน ก็ ถ้าบ้านเราเป็นอ่าเป็นอ่าซีฟู้ด market บ้านเราใช่ไหมเราสามารถที่จะทำหลายเมนูได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเมนูบ้านเรามีหลายชนิดใช่ไหมคะ เราสั่งอาหารอ่าเราสั่งปลากุ้งหอยปูปลาอะไรเงี้ยเราสามารถบอกเขาได้เลยว่าจะทำเมนูไหนอะไรเงี้ยเราเรามีเมนูเยอะแยะแต่ว่าที่เนี่ย มันจะแค่ grill แล้วก็ผัด แนวแนวเนี้ย ส่วนใหญ่นะที่เนี่ยนะที่เห็นเห็นเขากินกันนะคะก็จะเป็นแนวแนวเนี้ยเพราะว่าเขาจะไม่มีหลากหลายเมนูเหมือนบ้านเรา อืม หรือไม่ก็กินเป็น raw กินเป็นแบบดิบเลย
It's like a garlic toast.
อย่างอะไรนะ หอยนางรมอ่ะ ก็ตัวก็จิ้วริ้วนะคะทุกคน สู้บ้านเราไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ แล้วกินเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ ขออนุญาตกินก่อนค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ กินอิ่มแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นทางออกนะคะ ก็คนเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นช่วง weekend นะคะทุกคน
Okay, you can go back.
อืม
Oh, the product.
ก็ช่วง weekend คนเยอะมากเลยค่ะแนะนำนะคะใครที่จะมาที่นี่นะคะให้มาช่วงวันธรรมดานะคะทุกคน น่าจะคิวน่าจะน้อยกว่านะคะ
One thirty.
อันนี้ก็จะเป็นมันมีหลายร้านค่ะทุกคนแล้วก็ร้านที่ขึ้นชื่อก็คือจะเป็นร้านนู้นจะเป็นร้านใหญ่ว่า big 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 rest
We parked here. Do you want to go or take more video?
big big restaurant เอ่อ what name นะ I forgot.
It's the fish market. San, San Pedro Fish Market.
อ่าฮะคนก็ยังเยอะอยู่เลยนะคะทุกคนเมื่อเช้าที่เรามาต่อคิวนะ ก็คือรอแบบชั่วโมงเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ กว่าจะได้กิน เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะวันนี้พามาที่ Fish Market ตลาด ปลาของทางโซน แอล เอ อเมริกานะคะเมืองอ่าใกล้กับลองบีชนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวขึ้นที่อยู่ใต้คลิปให้นะคะว่าอ่าตรงนี้อยู่ ขับรถมายังไงอะไรยังไงนะคะก็ตรงนี้เป็นตลาด market ที่แบบ คนมาเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Malihom in ยู เอส เอ คนไทยในแคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะพาไปไหนเดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ We my love.
What?
The sky really beautiful, but cloud, but cloud.